ภูมิใจแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะว่าตรงนี้ดีที่สุดสำหรับรถมือสอง
ค่ะ
ที่ที่เคยไปดูมา เจ้าหน้าที่ก็การบริการอ่ายิ้มแย้มแจ่มใสเป็นกันเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สภาพรถถือว่าใช้ได้เป็นที่ต้องตาต้องใจของคนที่มาดู แล้วก็ตัดสินใจเอาเลย
จะบอกอะไรถึงคนดูที่กำลังดูคลิปนี้ไหมคะ ที่กำลังมองหารถสวยๆ สภาพดีเหมือนที่เราหาอยู่บ้างค่ะ
ว่า
รถสวยสภาพดีต้องมงคลคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ
ค่ะ และสำหรับคำถามต่อไปนะคะ ขอสามคำให้กับรถคันนี้แล้วก็มงคลคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ
ขับแล้วรวย
หวังว่าโอกาสหน้ามงคลคาร์เซ็นเตอร์จะได้ดูแลและให้บริการอีกครั้งนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับสาธุสาธุครับ
ให้คุณยายด้วยคุณยายเชิญถ่ายรูปด้วยกันนะคุณยายเชิญนะคุณยายมาให้คุณยายด้วย
อ่า เอาแคทแคท
อีกรูปนะคะ
อ่ะกดไลค์นะครับคุณยายครับ คุณยายกดไลค์ยกโป้
เป็นเกียรติคนชื่อนายคนชื่อนายรับรถจากคนชื่อนาย
โอ้แล้วชื่ออะไรเหมือนกัน
แล้วก็เป็นมงคลเมเจอร์ด้วย
โอ้ขอบพระคุณครับพี่เป็นตำรวจหรือเป็นทหารครับพี่
เป็นทหารครับ
อ๋ออยู่ที่ค่ายมทวป่ะครับ